สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ตอนนี้ก็ได้เริ่มกลับมาขาย ID แล้วนะครับ ใครที่สนใจจะฝากขาย ID นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ด้านล่าง YouTube ให้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิว ID ที่ 002 นะครับ ยศ 3 ดาวน้ำเงินนะครับ เรามาดูสถิติกันก่อนเลย ตัวนี้ชนะ 37,000 ครับ แพ้ 30,000 VR 55% QDS 1.9 Mission 31,000 ความแม่น 8% Survive 52% Headshot 100,000 นะครับ สถิติเยอะพอสมควรเลยนะครับ ID นี้ ของแต่งตัวนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลืออย่างละ 1 วัน 3 วันนะครับ จะมีหน้ากากนะครับ 49 วัน มาดูอาวุธนะครับสำหรับอาวุธก็จะเป็นเราจะพูดถึงที่เด่นๆอย่างเดียวนะครับ พวกปืนประจำยศอะไรนะครับ บวก 10S นะครับ M เงินบวก 10S 1 กระบอกนะครับ บวก 10C นะครับสไนเงินนะครับ บวก 10S กับบวก 10C นะครับ ปืนอื่นๆทั่วไปครับสไนเลือดนะครับ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับ มีคาโม M4 ด้วยนะครับ AK Predator นะครับ ของยศ 1 ดาวนะครับ Predator M4 ของยศ 2 ดาวนะครับ ปืนยศครบนะครับตัวนี้ ขวานทองบวก 10 นะครับ เกมไอเทมเหลือเปลี่ยนอาวุธเร็วนะครับ 14 วันนะครับ SP เหลืออยู่ 4,800 นะครับ EXP มีอยู่ทั้งหมด 42 ล้านนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามลิงก์ Facebook ด้านล่างนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ติดต่อได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ